อย่าไปสนคำพูดผู้จัดการ
นี่ตัวเนี้ยมีโปรโมชั่นนะลองชิมดูมะ
เธอกลับมาทำงานที่นี่เหรอ
นี่ไอหมาน้อย บอกแล้วว่าอย่ามองฉันแบบนี้
แล้วนี่เธอนอนที่ไหน
ฉันอยู่กะดึกจ้า
แต่ก็ต้องมีที่นอนสิ
นี่ไอหมาน้อยถ้านายจะมาดุฉันก็กลับไปเถอะ
นี่จอกซาบิยอนมันนี่เลยโอ้คุณจิอุ
อ้าวผู้จัดการ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้แบบนี้จะให้ฉันทำยังไงอะ
ฉันลบริ้วรอยให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ริ้วรอยกับผีอะสิดูนี่ฮะมันลบไม่ออกไอ้คำว่าที่ฉันเป็นของไซบยอนเนี่ย
ปิ๊งป่องถูกต้องค่ะนี่ของเซตปยอน
ยังอีกยังจะเล่นอีกหรือ
<laughs>
ฉันไปก่อนนะ
ฮะ
โชคดีนะครับ
อ้าวจะไปแล้วเหรอ
ฉันมีนัดนะ
นี่แล้วเธอจะรับผิดชอบยังไง ฉันลากไป5 รอบแล้วก็ยังไม่ออกอะดูซะสิทำไงถึงจะออกกันแล้วเนี่ย
โธ่
จะลบยังไงอะ
ถูจนแสบเลยสิ
โอ๊ย มานี่เลย มานี่
มานี่เลยมานี่
อย่าให้ต้องมีน้ำโหนะถึงปกติฉันจะอ่อนโยนก็จริงแต่ถ้าเดือดขึ้นมาฉันโหดนะมานี่เลย
อยากให้มองฉันแบบนั้นบ้างจัง
อุ้ยอ่อนโยนเหรอที่พูดมานี่รู้ความหมายไหมคะ
มานี่สิเดี๋ยวได้
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。